ครับสวัสดีครับน้องคริสเองอีกนะครับก็วิดีโอตอนนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสิวกันนะทุกคน บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเรามาแบบมีสาระมากๆเลยทุกคน เพราะว่าเราทำ research ทำการบ้านมาอย่างดีเลยนะ ความรู้แน่นอนถ้าใครเป็นสิวเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เราคิดว่าถ้าทุกคนเข้าใจกับเรื่องสิวนะทุกคนมันจะทำให้ทุกคนแบบจัดการกับปัญหาของมันได้อย่างถูกต้องนะฮะการรักษาสิวนะทุกคนเราต้องรักษาแบบเข้าใจธรรมชาติของมันก่อนนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้เร็วทันใจขนาดนั้นนะฮะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราใช้ยาแต้มสิวเนี่ยบางคนทาแล้วอาจจะแบบสิวยุบเลย แต่ว่าบางคนอาจจะแบบยังไม่ยุบทันทีอะไรอย่างนี้นะฮะ ต้องผ่านอาการข้างเคียงบางอย่างก่อนนะ อย่างเช่นคนที่เป็นสิวอุดตันที่ค่อนข้างเยอะเนี่ย อาจจะต้องเจอกับอาการที่เรียกว่าดันสิวออกมาก่อนแล้วถึงจะรักษาหายนะ บางคนเนี่ยอาจจะตกใจแล้วก็เข้าใจผิดคิดว่าแพ้เนี่ยแล้วก็เลยหยุดใช้เลิกใช้ไปซะก่อนนะ ถ้าเรายอมแพ้ไปซะก่อนก็เท่ากับว่าจบเห่เลยนะเราเลยคิดว่าการเข้าใจกระบวนการรักษาสิวที่อย่างถูกต้องเนี่ยจะทำให้เรารักษาสิวได้แบบหายขาดอย่างจริงจังเลยนะ เราเนี่ยโดนถามมาบ่อยมากว่าแบบรักษาสิวทำยังไง ซึ่งส่วนตัวนะเราก็เป็นคนที่สิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะเราคิดว่าส่วนหนึ่งเลยนะครับที่เราไม่ค่อยเป็นสิวเนี่ยเกิดจากการที่เราดูแลทำความสะอาดผิวค่อนข้างดีนะวันนี้เลยอยากจะมาแชร์เคล็ดลับละกันนะครับว่าเราดูแลผิวยังไงเนี่ยให้สิวมันไม่ค่อยมาหาเรานะก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขออธิบายเล็กน้อยนะว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะสิวเนี่ยมันมีหลายแบบมากๆเลยนะทุกคน common ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นพวกสิวอุดตันนะฮะต่อมาเนี่ยจะเป็นสิวอักเสบแล้วก็เป็นสิวเสี้ยนนะแล้วก็ร้ายแรงที่สุดเนี่ยน่ากลัวที่สุดก็คือสิวหนองนะฮะสิวเนี่ยหลักๆเนี่ยจะเกิดจาก4สาเหตุนะที่เราไปค้นคว้าทำ research มานะครับสิวเนี่ยจะเกิดต่อเมื่อรูขุมขนของเรานะฮะโดนบล็อกด้วย 1 ก็คือไขมันนะฮะ2คือแบคทีเรีย 3 คือเซลล์ผิวที่ตายแล้ว แล้วก็4นะครับก็คือสิ่งสกปรกต่างๆ เช่นพวกคราบเครื่องสำอางที่เราเช็ดออกไม่หมดนะฮะ โดยปกตินะครับคนเราเนี่ยจะมีสิวอุดตันที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วถ้าเราไม่ดูแลมันเนี่ยมันอาจจะพัฒนาเป็นสิวอักเสบได้นะฮะ สิวอักเสบคืออะไร มันคือสิวที่แบบเราพยายามกดนะ แล้วมันก็ไม่ออกนะแล้วหลังจากที่เราไปบีบมันเนี่ยมันก็จะยิ่งดูแดงแล้วก็ยิ่งดูบวมมากยิ่งขึ้นเนาะ สุดท้ายเนี่ยอักเสบหนักเนี่ยอาจจะจบด้วยการเป็นสิวหนองได้นะทุกคน ซึ่งสิวหนองเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายมากๆเลยนะ เพราะว่าหลังจากที่มันหายเนี่ยมันจะชอบทิ้งพวกรอยดำรอยแดงเอาไว้เนาะทำให้แบบผิวหน้าของเราเนี่ยดูไม่เรียบเนียนนะฮะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของการดูแลทำความสะอาดกันบ้างนะครับ อยากจะบอกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามเรื่องของการทำความสะอาดไปนะฮะ อาจจะไปเน้นแค่การทาครีมรักษาสิวนะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเรามาโฟกัสกับเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าได้ดี ได้อย่างสะอาดแล้วก็ถูกต้องเนี่ยก็จะลดการเกิดสิวได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปที่ห้องน้ำกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะโชว์วิธีการล้างหน้าที่ถูกต้องให้ทุกคนดูกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก cleansing water กันนะทุกคนใช้อะไรก็ได้ที่ทุกคนมีนะครับ แต่ว่าสำหรับคนเป็นสิวง่ายเนี่ยแนะนำให้เป็นสูตรแอลกอฮอล์ฟรีนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ของ Eucerin ตัวนี้นะ ก็เป็นสูตรแอลกอฮอล์ฟรีนะฮะ สำหรับผู้ชายนะครับถ้าใครคิดว่าการใช้ cleansing water เนี่ยไม่สำคัญเนี่ยก็คิดค่อนข้างผิดนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสารกันแดดหรือว่าพวกครีมกันแดดนะก็จัดอยู่ในประเภทของเครื่องสำอางแล้วนะครับแล้วก็พวกครีมกันแดดนะครับถ้าล้างออกไม่หมดเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้นะครับแล้วก็จะทำให้เป็นสิวได้นะฮะคีย์หลักของขั้นตอนนี้นะครับการใช้ cleansing water เนี่ย เราใช้สำลีนะครับก็อย่าถูบนหน้าของเราแรงนะเพราะว่าการที่เราไปถูแรงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการรบกวนผิวได้นะมันทำให้ผิวเราระคายเคืองได้พอผิวเราระคายเคืองเนี่ยมันอาจจะทำให้เราแบบเกิดสิวได้นะครับแล้วก็เวลาเราเช็ดเนี่ยเราอาจจะเช็ดลงตามแนวรูขุมขนของเราได้นะเพราะว่ารูขุมขนของเราเนี่ยมันทิ่มลงนะครับจริงๆแล้ว แล้วก็สำหรับผิวรอบดวงตานะครับเราอาจจะ กดมันไว้สักประมาณ5วิแบบนี้นะแล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยลากมันออกนะครับเพราะว่าผิวใต้ดวงตาของเราเนี่ยจะเป็นผิวที่ค่อนข้างบางนะครับแล้วก็ค่อนข้างแบบบางเลยแหละแล้วถ้าเราไปทำมันแรงๆเนี่ยอาจจะแบบทำให้เกิดริ้วรอยได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่สิวนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ขั้นตอนของการล้างหน้านะครับก็อยากจะให้ทุกคนเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับตัวเองนะฮะอย่างเราเนี่ยเป็นคนที่หน้าค่อนข้างแห้งนะครับแล้วก็จะมันบริเวณ T-zone เราก็จะเลือกใช้แบบโฟมนะเพราะว่ามันก็กำจัดความมันได้ดีแต่ว่าเราต้องเลือกโฟมที่ไม่ทำให้ผิวหน้าเราแบบแห้งตึงเอียดอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าการที่ถ้าเราใช้โฟมที่มันแบบหน้าแห้งจนเกินไปหน้าแบบเอียดหน้าตึงจนเกินไปเนี่ยมันเป็นการเอาน้ำมันออกจากหน้าของเราเนี่ยมากเกินไปพอหน้าเราแห้งเนี่ยน้ำมันมันก็จะผลิตออกมาที่หน้าของเราเยอะกว่าเดิมเนาะทำให้หน้ามันกว่าเดิมนะครับแล้วเกิดการอุดตันนะฮะแล้วสุดท้ายเราก็จะเกิดสิวนั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าใครเป็นสิวเนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาเพื่อสำหรับคนเป็นสิวดีกว่านะฮะอย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เราใช้เป็นประจำนะเป็นโฟมล้างหน้าสำหรับคนเป็นสิวเนาะเป็นของ Eucerin เขามีชื่อว่า Gentle Cleansing Foam ก่อนอื่นเลยนะเราก็จะทำให้หน้าของเราแบบเปียกๆหน่อยนึงนะฮะ เสร็จแล้วเราก็บีบใส่มือนะฮะแล้วเราก็ถูถูถูอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับก็ไม่ต้องถูแรงนะเพราะว่าถ้าเราถูแรงเนี่ยมันจะเป็นการรบกวนผิวได้นะแล้วก็ถ้าใครที่เป็นสิวอยู่แล้วเนี่ยจะทำให้แบบสิวยิ่งอักเสบกันไปใหญ่เลยนะเราก็จะล้างตามแนวรูขุมขนนะฮะ ตัวนี้เนี่ยคือทำความสะอาดได้ดีมากเลยนะก็ลดความมันบริเวณ T-zone ระหว่างวันได้ดีมากเลยน้องเขาเนี่ยก็ลดการอุดตันในรูขุมขนได้ดีนะฮะทำให้สิวอุดตันลดลงนะฮะแล้วก็ทำให้พวกรอยสิวต่างๆจางลงด้วยนะฮะเนื้อโฟมของเขาคือนุ่มมากๆเลยนะฮะแล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยถ้าใครเคยใช้ Eucerin นะก็จะเป็นกลิ่นแบบกลิ่น Eucerin เลยนะเป็นกลิ่นที่แบบ unique ของ Eucerin มากเลยเป็นกลิ่นหอมๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ล้างหน้าเสร็จแล้วนะฮะก็คือตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดความมันบริเวณ T-zone ได้ดีเลยนะแล้วก็บริเวณอื่นของหน้าเนี่ยก็แบบไม่แห้งตึงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนผิวแห้งคนผิวมันหรือผิวผสมเนี่ยก็สามารถใช้ได้หลังจากที่เราล้างหน้านะครับหน้าของเราเนี่ยก็จะเสียสมดุลหน่อยๆนะอย่างเช่นอาจจะเป็นพวกค่า pH ต่างๆนะฮะจากที่เราไปค้นคว้านะครับการใช้โทนเนอร์นะฮะจะเป็น key หลักสำคัญที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยคืนสู่สภาพปกติโทนเนอร์เนี่ยจะช่วยปรับสมดุลของหน้าเรานะฮะทำให้ค่า pH ต่างๆเนี่ยกลับมาเป็นค่ากลางนะฮะแล้วก็จะเตรียมผิวสำหรับการทาบำรุงต่อเป็นขั้นต่อไปได้นะครับเนื้อโทนเนอร์ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นน้ำเหลวๆเลยซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายนะครับก็หมายความว่าจะทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาชุ่มชื้นแบบ instant เลยนะฮะแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับโทนเนอร์นะมันจะช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวกันนะฮะถ้าใครจำได้เนี่ยเมื่อต้นคลิปเนี่ยเราอธิบายไปนะครับว่าสิวเนี่ยสาเหตุหนึ่งเลยเกิดมาจากเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ยมันอุดตันในรูขุมขนของเราถ้าเราใช้โทนเนอร์เข้ามาช่วยเนี่ยก็จะสามารถช่วยผลัดเซลล์ผิวออกไปได้นะฮะฉะนั้นถ้าเราดูแลผิวถูกวิธีนะครับใช้โทนเนอร์นะก็จะช่วยลดการเกิดสิวได้นะฮะวันนี้เนี่ยก็จะใช้ของ Eucerin อีกเช่นกันนะฮะเพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของ lactic acid นะฮะที่จะช่วยเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวแบบอ่อนโยนนะฮะทำให้ลดการอุดตันนะครับและลดการเกิดสิวได้ด้วยนะฮะใครกลัวเปลืองเนี่ยก็สามารถเทใส่มือได้เลยนะครับมันไม่ผิดเหมือนกันนะฮะแต่ส่วนตัวเรานะครับจะชอบเทใส่สำลีแบบนี้เลยก็เช็ดลงตามแนวรูขุมขนของเราเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องเช็ดแรงนะทุกคนเบามือไว้ก่อนเลยโอเคตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็หลังจากนี้ก็สามารถทาครีมได้เลยนะสำหรับคนที่ผิวแห้งเนี่ยก็จะแนะนำเป็นครีมที่แบบเป็น oil base นะครับแล้วก็สำหรับคนผิวมันนะครับก็จะแนะนำตัวครีมที่เป็น water base นะวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้กันนะครับใครสงสัยอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าใครมีประสบการณ์สิวๆเนี่ยสามารถแชร์กันมาบอกกันได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลยนะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ